ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ หลักฐานที่ทุกคนรอคอย อัจฉริยะโชว์หลักฐานกลางไลฟ์สด มัดตัวตำรวจชุดสืบภาคหนึ่ง นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์โชว์หลักฐานกลางไลฟ์สด ช่อง YouTube โคนันเมืองไทย มัดตัวตำรวจชุดสืบภาคหนึ่ง พูดชัดมีหลักฐานคราบเลือดบนเรือ ผ่านมาแล้วกว่า สาม เดือนสำหรับคดีแตงโมนิดาตกเรือสปีดโบ๊ทล่าสุดนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ก็ได้ออกมาไลฟ์สดผ่านทางช่อง YouTube โคนันเมืองไทย ได้ออกมาพูดถึงเรื่องช่องลับบนเรือสปีดโบ๊ทข้อเท็จจริงจากเจ้าของอู่เรือ เคยสาธิตเองว่าเรือลำนี้มีช่องลับอยู่ เชื่อว่านี่เป็นอีกประเด็นที่อธิบดีอัยการภาคหนึ่งสั่งสอบเพิ่ม และเพราะตนยื่นให้ตรวจหาคราบบนเรือที่อยู่ด้านขวาที่มีช่องลับพร้อมกับแฉภาพหลักฐานเท็จ ตำรวจแก้เวลา จี พี เอส งัดหลักฐานมัดตัวตำรวจชุดสืบภาคหนึ่งทั้งหมด ย้อนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน หกห้า ตำรวจแถลงข่าวว่าเห็นแซนวิสาพัฒน์นั่งท้ายเรืออยู่บริเวณสะพานซังฮีเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบแปดนาที ตำรวจบอกว่าเรือลำนี้อยู่ที่สะพานซังฮีแต่ จี พี เอส ในเรือความจริงอยู่ที่วัดจันทร์สโมสร เลยขึ้นไปทางทิศเหนือระยะห่างจากสะพานซังฮีราว หนึ่งพันหกร้อย เมตร ซึ่งตำรวจมีการแก้เวลาของ จี พี เอส จากเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาที เป็น ยี่สิบสองนาฬิกาสิบแปดนาที ทั้งนี้นายอัจฉริยะยังเปิดหลักฐานเด็ดอีกอัน เป็นภาพเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสองนาที ห้าวินาที คนบนเรือเหลือ ห้า คน ไม่ได้มี หก คน ณ เวลานี้แตงโมหายไปจากเรือแล้ว เพราะฉะนั้นที่ตำรวจบอกว่าแตงโมพลัดตกเรือเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาที สิบวินาที ไม่เป็นความจริง ตำรวจแถลงข่าวอันนั้นเป็นข้อเท็จ ส่วนด้านท้ายเรือที่ตำรวจแถลงบอกว่าเป็นแซนที่แท้จริงคือมอเตอร์เรือ นี่คือหลักฐานตำรวจมัดตัวชุดสืบภาคหนึ่งทั้งหมด นายอัจฉริยะยังยืนยันอีกว่ามีหลักฐานคราบเลือดบนเรืออยู่ทางด้านขวามือของคนบนเรือเปื้อนเลือด ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ